สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียน เรามาทบทวนความรู้เดิมดีกว่า ว่าคาบที่แล้วครูสอนอะไรไปบ้าง มีใครจำได้ไหมเอ่ยว่าคุณครูสอนเรื่องอะไรนะ ถูกต้องค่ะ เรื่องสระโอนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเรามาทบทวนสระโอไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มกันที่คำแรกเลย คำว่าโก กอโอ โก คำว่าโบ บอโอ โบ คำว่าโอ อโอ โอ คำว่าโต ตอโอ โต คำว่าโล ลอโอ โล และคำสุดท้ายค่ะ คำว่าโป ปอโอ โป อ่านแจกลูกสะกดคำถูกต้องทุกคนเลย แสดงว่าพวกเรามีความรู้และความเข้าใจในเรื่องสระโอกันทุกคนเลยนะคะ อย่ารอช้าค่ะ เราไปเข้าสู่บทเรียนในวันนี้กันเลยดีกว่า แค่เห็นหน้าตาของสระหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องสระอือนั่นเอง เราไปรู้จักสระอือพร้อมๆกันเลยดีกว่า สระอือคืออะไร สระอือ อ่านว่าอือ สระอือ เป็นสระเสียงยาว ตำแหน่งสระอืออยู่เหนือพยัญชนะค่ะ เช่น คำว่า มือ มอ อือ มือ เราจะเห็นสระอือสีแดงเด่นชัดอยู่เหนือพยัญชนะมอม้านะคะ ถ้าเขียนคำประสมสระอือแล้วไม่มีตัวสะกด ต้องเขียนตัวอ กำกับไว้ท้ายคำด้วยค่ะ เช่น คำว่าถือ ถอ อือ ถือ แบบนี้ค่ะ คุณครูมีวิธีเขียนสระอือที่ถูกต้องมาให้พวกเราได้ดูเป็นตัวอย่างกันค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ การเขียนสระอือตามลำดับตัวเลข เริ่มจากลำดับที่ 1 ขีดไปทางซ้าย ขึ้นไปหาลำดับที่ 2 วนลงมาหาลำดับที่ 3 ขีดหางขึ้นไป และเติมหางอีกเส้นหนึ่งคือลำดับที่ 4 แบบนี้ค่ะ คุณครูมีคลิปวิดีโอสอนการเขียนสระอือมาให้พวกเราได้ดูด้วยค่ะ เริ่มจากขีดไปทางซ้าย ขึ้นไปข้างบนวนมาที่เดิม ขีดหางหนึ่งเส้น และเติมหางอีกหนึ่งเส้น ข้างๆกันแบบนี้ค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ขีดไปทางซ้าย ขึ้นไปข้างบนวนมาที่เดิม เติมหางหนึ่งเส้นก่อน และเราก็เติมหางข้างๆกันอีกหนึ่งเส้นค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าพวกเราฝึกเขียนบ่อยๆ พวกเราก็จะเขียนสระอือได้อย่างถูกต้องและสวยงามค่ะ ต่อมาเรามาอ่านแจกลูกสะกดคำที่ประสมกับสระอือกันค่ะ มาดูกันที่คำแรกเลยค่ะ คำว่าลือ ประกอบด้วย ลอลิง กับสระอือ อ่านแจกลูก ลอ อือ ลือ คำว่ามือ ประกอบด้วย มอม้า กับสระอือ อ่านแจกลูก มอ อือ มือ คำว่าถือ ประกอบด้วย ถอถุง กับสระอือ อ่านแจกลูก ถอ อือ ถือ คำว่าฮือ ประกอบด้วย หอนกฮูก กับสระอือ อ่านแจกลูก ฮอ อือ ฮือ คำว่าคือ ประกอบด้วย คอควาย กับสระอือ อ่านแจกลูก คอ อือ คือ ต่อมาเมื่อเราได้อ่านแจกลูกสะกดคำไปแล้ว เรามาดูความหมายของคำที่เราได้อ่านแจกลูกสะกดคำกันค่ะ เริ่มจากคำแรก คำว่าลือ มีความหมายว่า พูดกันทั่วไป แต่ยังไม่มีอะไรยืนยันได้แน่นอนค่ะ คำว่าฮือ มีความหมายว่า อาการลุกฮืออย่างรวดเร็ว เช่น ไฟลุกฮือ คำว่ามือ มีความหมายว่า อวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกาย อยู่ต่อจากปลายแขนค่ะ คำว่าถือ มีความหมายว่า จับยึดไว้ในมือ คำว่าคือ มีความหมายว่า เท่ากับ คุณครูมีเพลงสระอือเพราะๆ มาให้พวกเราได้ฟังกันด้วยค่ะ คุณครูอยากให้พวกเราตั้งใจฟัง และสังเกตให้ดีนะคะ ว่าในเพลงนี้มีอะไรซ่อนอยู่ ไปฟังกันเลย
เรามาเรียน คำที่ออกเสียงอือ ดูสิคำอือมือคือสื่อคืออือมีอเคียงข้าง ดูดูดูคำอือ ที่มีนอสะกด ยออือนอยืนปออือนอปืนนอเคียงข้างแทนอ เร็วเร็วเร็วไวไว รวบรวมไว้เสียงอือ ยืมลืมกลางคืนเริงรื่นตื่นเถิดคำอือมีมากมาย เรามาเรียน คำที่ออกเสียงอือ ดูสิคำอือมือคือสื่อคืออือมีอเคียงข้าง ดูดูดูคำอือ ที่มีนอสะกด ยออือนอยืนปออือนอปืนนอเคียงข้างแทนอ เร็วเร็วเร็วไวไว รวบรวมไว้เสียงอือ ยืมลืมกลางคืนเริงรื่นตื่นเถิดคำอือมีมากม ย
หลังจากที่พวกเราได้ฟังเพลงสระอือกันไปแล้วใช่ไหมคะ เห็นไหมว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในเพลงนี้มากมายไปหมดเลย หนึ่งละต้องมีคำที่ผสมกับสระอือใช่ไหมคะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำที่สังเกตเห็นคำแรกเลยค่ะ ก็คือคำว่ามือ มอ อือ มือ ต่อมาค่ะ คำว่าคือ คอ อือ คือ คำนี้พิเศษค่ะ เพราะมีวรรณยุกต์ด้วย คำว่าสื่อ สอ อือ สือ ไม้เอก สื่อ ตัวนี้พิเศษยิ่งกว่าค่ะ เพราะว่ามีตัวนอสะกดด้วย คำว่ายืน ยอ อือ นอ ยืน คำว่าปืน ปอ อือ นอ ปืน คำว่าคืน คอ อือ นอ คืน ตัวนี้ก็พิเศษยิ่งกว่าอีกค่ะ เพราะว่ามีทั้งนอสะกด และมีวรรณยุกต์ด้วย คือคำว่ารื่น รอ อือ นอ รื่น ไม้เอก รื่น คำว่าตื่น ตอ อือ นอ ตื่น ไม้เอก ตื่น เราจะเห็นว่า เมื่อมีนอสะกดแล้ว เราจะไม่เติมออ่างใช่ไหมคะ และถ้าไม่มีตัวสะกด เราก็จะเติมออ่าง เช่น คำว่ายืนมีตัวสะกด ก็ไม่มีออ่าง ส่วนคำว่ามือไม่มีตัวสะกด ก็มีออ่าง แบบนี้ค่ะ ต่อมามีมอสะกด ใช้หลักการเดียวกันเลยค่ะ คำว่ายืม ยอ อือ มอ ยืม คำว่าลืม ลอ อือ มอ ลืม ต่อมาเรามาผสมสระอือกับพยัญชนะต้นกันค่ะ เริ่มที่ตัวแรกเลย กอไก่ ผสมสระอือ อ่านว่ากือ กอ อือ กือ คอควาย ผสมสระอือ อ่านว่าคือ คอ อือ คือ ผอผึ้ง ผสมสระอือ อ่านว่าผือ ผอ อือ ผือ สอเสือ ผสมสระอือ อ่านว่าสือ สอ อือ สือ ลอลิง ผสมสระอือ อ่านว่าลือ ลอ อือ ลือ รอเรือ ผสมสระอือ อ่านว่ารือ รอ อือ รือ เมื่อพวกเราได้ฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำกันไปแล้ว มาลองหัดอ่านให้คล่องกันดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่คำแรกเลย คำว่า ถอ อือ ถือ มอ อา มา ถือมา หอ อา หา รอ อือ รือ หารือ มอ อือ มือ ชอ อา ชา มือชา ฝอ อี ฝี มอ อือ มือ ฝีมือ ถอ อือ ถือ กอ อากา ถือกา ถอ อือ ถือ ดอ อี ดี ถือดี ฝอ อี ฝี มอ อือ มือ ฝีมือ ชอ อู ชู มอ อือ มือ ชูมือ ดอ อู ดู ชอ อะ ชะ นอ อี นี ดูชะนี มอ อี มี สอ อะ สะ ดอ อือ ดือ มีสะดือ ถอ อือ ถือ ยอ อายา มอ อา มา ถือยามา ตออาตา จออือจือ หออาหา ตาจือหา ฝออาฝา กออากา ดออีดี ฝากาดี มออีมี มออือมือ ถออือถือ มีมือถือ ต่อไปคุณครูมีนิทานม้าดื้อมาให้พวกเราได้ลองฝึกอ่านกันค่ะ ลุงมีแกเลี้ยงม้า ส่วนลุงมาเลี้ยงกระบือ เจ้าม้านั้นแสนดื้อ ส่วนกระบือฝึกปรือดี ชาวบ้านเขาเล่าลือว่าม้าดื้อเพราะถูกตี ลุงมาค่อยพาที แต่ลุงมีดุเช้าเย็น อีกรอบหนึ่งนะคะ ลุงมีแกเลี้ยงม้า ส่วนลุงมาเลี้ยงกระบือ เจ้าม้านั้นแสนดื้อ ส่วนกระบือฝึกปรือดี ชาวบ้านเขาเล่าลือว่าม้าดื้อเพราะถูกตี ลุงมาค่อยพาที แต่ลุงมีดุเช้าเย็น เป็นอย่างไรบ้างคะ อ่านไม่ยากแถมสนุกด้วย ให้พวกเราฝึกอ่านกันเยอะๆนะคะ ต่อมาคุณครูมีคำถามชวนคิดค่ะ ให้พวกเรานำคำมาเติมประโยคในแต่ละข้อให้สมบูรณ์นะคะ เริ่มจากประโยคที่1กันเลยค่ะ เราจะอ่านเป็นคำกันเลยนะคะ จอโพ อะไรเอ่ย จอโพถือธนูมา ข้อ2ค่ะ แม่มี แม่มีฝีมือทำอาหาร ข้อ3ค่ะ ข้อ3 ม้าถูกตีเพราะดื้อ ข้อ4ค่ะ ในนามีอะไรเอ่ย มีกระบือตัวโต และข้อ5ค่ะ เขาเล่าลือว่ามีผีมา ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าพวกเรารู้ความหมาย เราก็จะนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาช่วยหนูดีทำภารกิจกันเถอะ หนูดีจะไปหาตาลือ หนูดีต้องไปเส้นทางไหนคะ ตาลืออยู่ไหนเอ่ย ถูกต้องค่ะ หนูดีต้องไปทางนี้ ไปหาตาลือ สะกดพร้อมกันค่ะ ตออาตา ลออือลือ ตาลือ ตาลือก็เลยฝากย่าไปให้ม้าดื้อ ม้าดื้ออยู่ตรงไหนคะ อ๋อ อยู่ตรงนั้นนั่นเอง ไปกันเลยค่ะ สะกดพร้อมกันค่ะ มออามา ไม้โทม้า ดออือดือ ไม้โทดื้อ ม้าดื้อ ข้างๆม้าดื้อ มีคอกกระบือ กระบืออยู่ไหนคะ อยู่ตรงนี้นี่เองค่ะ สะกดพร้อมกันค่ะ กรออะกระ บออือบือ กระบือ แล้วหนูดีก็เห็นเพื่อนที่ชูไม้ชูมืออยู่ หนูดีจึงเดินไปหา เพื่อนอยู่ตรงไหนคะ เห็นเพื่อนแล้วค่ะ อยู่ตรงนี้นี่เอง สะกดพร้อมกันค่ะ ชออูชู มออือมือ ชูมือ แล้วเพื่อนก็ให้ตะกร้าที่มีไข่ ให้หนูดีถือ ตะกร้าไหนมีไข่เอ่ย ตะกร้านี้นี่เอง สะกดพร้อมกันค่ะ ถอ อือ ถือ จากนั้นหนูดีก็เดินทางกลับบ้านค่ะ เก่งมากๆเลย พวกเราพาหนูดีทำภารกิจได้สำเร็จแล้ว คุณครูมีเกมสนุกๆมาให้พวกเราได้เล่น วิธีง่ายนิดเดียว สแกน QR Code ตรงนี้ เพื่อไปทำแบบฝึกหัดในเกมได้เลยค่ะ สำหรับบทเรียนสระอือในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมทบทวนความรู้เดิม และศึกษาเนื้อหาใหม่ ที่พวกเราจะใช้เรียนในวันต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ